สวัสดีครับคุณลูกค้าทุกท่านและผู้ที่สนใจกล้อง Wi-Fi รุ่นนี้นะครับ รุ่น WIP297-W นะครับ กล้องรุ่นนี้นะครับให้ความละเอียดที่ 4 ล้านพิกเซลนะครับผมความละเอียดภาพของเขาก็จะอยู่ที่ 2560 x 1440 นะครับ วิดีโอนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับ add เข้ามือถือนะครับเซตออนไลน์เข้ามือถือ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนประกอบของกล้องกันก่อนละกันนะครับ กล้องตัวนี้นะครับก็ด้านหลังของเขานะครับจะเป็นลำโพงนะครับ แล้วก็พอร์ตแลนแล้วก็ช่องเสียบไมโคร USB นะครับเพื่อจ่ายไฟให้กล้องนะครับ สำหรับช่องเสียบเมมนะครับ ก็เงยหน้ากล้องขึ้นมาแบบนี้นะครับ ผมเงยขึ้นมาช้าๆแบบนี้นะครับ ก็ตรงนี้ครับจะเป็นที่ให้เสียบ Memory Card เข้าไปนะครับ ผมกล้องตัวนี้รองรับสูงสุดที่256 กิกะไบต์เลยนะครับ ผมก็ใส่กันเข้าไปได้เลย นะครับทางด้านขวามือเนี่ยก็จะเป็นปุ่มรีเซ็ตนะครับ หากกล้องมีปัญหาหรือว่า add ไม่ได้อย่างไรเนี่ยให้กดปุ่มนี้นะครับ แช่ไว้ประมาณ 15 วินาทีโดยประมาณนะเป็นการรีเซ็ตกล้องนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเซตกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนที่เราจะมาเซตกล้องกันนะครับ อันดับแรกเลยเราก็จะเสียบอะแดปเตอร์ก่อนนะครับผมก็จะมีตัวนี้แถมมาให้ในกล่องนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับไปเสียบที่ปลั๊กไฟบ้านเรานะครับ เสร็จแล้วนะครับ อีกปลายสายอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะมาเสียบที่ ก้นตรงก้นกล้องนะครับตรงนี้นะครับ เสียบเข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วรอมันสักครู่หนึ่งนะครับผม ตอนนี้มันเหมือนกับว่ามันบูตตัวเองเสร็จแล้วนะครับสังเกตเห็นนะครับ ตอนนี้ไฟสีเขียวกระพริบนะครับ ก็แสดงว่าอยู่ในสถานะพร้อมที่จะให้เรา add เข้ากับเราเตอร์ที่บ้านเรานะครับผม ก็ในมือถือนะครับ ให้เรานะครับดาวน์โหลดเป็นแอปตัวนี้นะครับ ชื่อแอปว่า iMu Life นะครับ ตัวนี้นะครับเปิดขึ้นมาครับ ตัวนี้นะครับหากลูกค้ายังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ ผมยังไม่ได้สมัคร User กับทางแอปนะครับ ก็ให้ไปกดที่ลงทะเบียนตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เลือกเป็นราชอาณาจักรไทยตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเลือกเป็นเบอร์โทรหรือว่าจะลงทะเบียนด้วยอีเมลก็ได้นะครับ ก็กรอกเป็นอีเมล ในส่วนนี้เนี่ยถ้าเราเลือกเบอร์โทรปุ๊บเราก็ตั้งรหัสผ่านเข้าแอปเลยแล้วเดี๋ยวมันจะส่ง message เข้ามาในมือถือเรานะครับผมแล้วก็กับอีเมลก็เช่นกันฮะมันก็จะส่ง message เข้ามาในมือถือ message เข้ามาในอีเมลเรานะครับผม อันนี้ผมได้มีการลงทะเบียนเรียบร้อยนะครับหากลูกค้าลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วก็มาล็อกอินเข้าที่ ตัวแอปนะครับ กดเข้าสู่ระบบเลยนะครับผม วันนี้ก็จะมีการแนะนำนิดหนึ่งนะครับเราก็ กดถัดไปก่อนเลยนะครับ ก่อนที่จะไปแอดนะครับให้ลูกค้านะครับกดเข้าดูก่อนนะครับว่า มือถือของเราเนี่ยจับกับ Wi-Fi ที่เป็น 2.4 GHz หรือยังนะครับของบ้านเรานะครับถ้าจับแล้วนะครับก็ โอเคฮะก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับจากนั้นนะครับกดบวกด้านบนขวามือนะครับ แล้วก็เลือกเป็นสแกน QR ตัวนี้นะครับ จากนั้นนะครับที่ใต้กล้องนะครับมันก็จะมี QR code อยู่นะครับผมเราก็ เอากล้องเอามือถือเราเนี่ยครับไปสแกน ปั๊บมันก็จะดังนะครับเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับ หน้านี้เนี่ยให้ดีให้ลูกค้านะครับกดบันทึกรหัส QR ไว้นะครับมันก็จะเหมือนเป็นการแคปรหัสตัวนี้ไว้ในอัลบั้ม กล้องของเรานะครับเพราะกรณีวันหนึ่งนะครับไอ้ QR code ตัวนี้มันอาจจะหลุดลอกหายไปนะครับก็อาจจะทำให้มีปัญหาทีหลังได้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็กดถัดไปเลยนะครับเมื่อมันแสดงสถานะนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ จากนั้นนะครับมันให้สังเกตว่าไฟเขียวไม่กระพริบช้าๆหรือไม่นี่ของเรากระพริบนะครับเราก็ไม่ต้อง ไปสนใจนะครับก็กดถัดไปได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับตัวมือถือเนี่ยมันจะไปจับกับ Wi-Fi ของกล้องก่อนนะครับ รอมันสักครู่นะครับ ก็กดอนุญาตไปอีกนะครับผม ตัวนี้มันจับแล้วมันก็ผ่านมาเลยนะครับตรงนี้ถ้ามันมาอยู่ในหน้านี้แล้วนะครับในหน้าลักษณะแบบนี้มันขึ้นชื่อ Wi-Fi บ้านเราเราก็กดเลยนะครับผม แตะไปที่ Wi-Fi บ้านเราที่เป็นสัญญาณ 2.4 GHz เท่านั้นนะครับผมตรงนี้ก็ป้อนรหัส Wi-Fi ของเราเข้าไปนะครับจากนั้นกดถัดไปนะครับ ทีนี้ก็รออย่างเดียวเลยนะครับผมรอให้มันจูนเข้ากับเราเตอร์โดยอัตโนมัตินะครับ ก็ตัวแอปมันก็จะนับถอยหลังเข้าไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ อุปกรณ์กำลังเชื่อมต่อกับคลาวด์นะครับตรงด้านล่างก็จะมีสถานะบอกอยู่นะครับว่ามันดำเนินการไปถึงไหนแล้วนะครับอันนี้เหมือนกำลังจะเรียบร้อยแล้วล่ะครับ กำลังเพิ่มอันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวนี้ก็จะมีชื่อเราตั้งนะครับแต่ชื่อตรงนี้รู้สึกว่าเขาจะให้ตั้งเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมก็ถ้าลูกค้าจะเอาพวกนี้ก็ได้นะครับเช่นลานเช่นอะไรพวกนี้ นะครับอันนี้มันจะใส่ชื่ออุปกรณ์นะครับ ผมตั้งเป็นตัวนี้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีเวลาให้เราตั้งนะครับเราก็เลือกเป็นบางกอกฮานอยตัวนี้บวก7ถูกต้องแล้วนะครับกดถัดไปครับผม ตรงนี้ มันก็จะเราเลือกครับผมว่ากล้องตัวนี้อยู่สถานที่ใดนะครับเราผมก็เลือกเป็นอยู่บ้านแล้วกันนะ ตัวนี้มันจะเป็นคลาวด์ของเขานะครับที่เขาจะ มีค่าใช้จ่ายนะครับถ้าลูกค้าไม่ต้องการก็กดเอาไว้ภายหลังนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วละครับเราก็แอดกล้องเข้ามาได้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ผมก็จะเปิด ตัวกล้องขึ้นมานะครับตัวนี้มันจะมีอัปเดตเฟิร์มแวร์ลูกค้าสามารถกดอัปเดตไปได้เลยนะครับแต่ของผมยัง ไม่อัพนะเพราะเดี๋ยวมันจะเสียเวลาในการแนะนำนะครับผมก็ นี่ครับผมก็จะเป็นการสั่งงาน control มันนะครับ กล้องตัวนี้เนี่ยค่อนข้างชัดนะครับก็เดี๋ยวจะให้ลูกค้าดูนะฮะ ก็ค่อนข้างที่จะคมชัดเลยทีเดียวนะครับ นะครับการเซตเบื้องต้นก็ประมาณเนี่ยฮะ ตัวนี้นะครับก็ เล่นง่ายอยู่ครับฟังก์ชันเขานะครับ ในส่วนนี้เนี่ยมันก็จะเป็นสวิตช์นะครับปิดเปิดโหมด private นะครับถ้าเราเปิดเนี่ยปุ๊บกล้องมันจะมุดหน้าลงไปเลยเห็นไหมฮะมันก็จะ ไม่มีการบันทึกนะครับมันก็จะมืดๆไปเลยนะครับผมถ้าเราเปิดปุ๊บกล้องมันก็จะเงยหน้าขึ้นมาแบบนั้นนะครับ ทำให้เราแบบว่าอยู่บ้านนะครับเราก็จะปิดไว้ก็ได้นะครับผม ก็ฟังก์ชันอื่นๆนะครับก็จะมีการตรวจจับพวกนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นการติดตาม smart นี่ก็คือว่าถ้ามีการเคลื่อนไหวนะครับกล้องก็จะหมุนตามนะเดี๋ยวดูนะฮะ เนี่ยฮะ ผมปัดมือฝั่งนู้นครับมันก็จะต้องตามไป ครับผม มันจะเป็นการติดตามวัตถุนะครับผมตัวนี้ถ้าเราปิดไว้ มันก็จะไม่ตามนะครับอันนี้ก็จะเป็นการ แจ้งเตือนนะครับเปิดแจ้งเตือนตรวจค้นหาร่างกายมนุษย์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันการแจ้งเตือนต่างๆนะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ Memory Card นะครับ ตัวนี้จะมีฟังก์ชัน HDR เข้ามาเสริมนะครับทำให้เรานั้นสามารถตั้งกล้องไว้ ย้อนแสงได้ในระดับหนึ่งนะครับผมก็ถ้าเราเปิดตรงนี้นะครับมันก็จะ เป็นการลดแสงภายนอกลงนิดนึงนะครับทำให้ภาพเรานั้น คมชัดขึ้นมาหนึ่งก็คือเปิดด้านนี้นะครับผมหรือว่าจะปิดก็ได้ก็คือมันจะมีตัวอย่างภาพให้เราดูประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่า กล้องมัน ย้อนแสงเยอะนะครับภาพด้านในก็จะมืดแล้วก็ถ้าเราเปิด HDR นะครับก็จะสว่างเห็นหน้าเด็กนิดนึงนะครับผมในส่วนนี้ ก็ตัวนี้ก็หลักๆก็ประมาณนี้นะครับในการเซตออนไลน์นะครับ ก็หากลูกค้าท่านใดสงสัยนะครับหรือว่าเซตไม่ได้อย่างไรก็ติดต่อเข้ามากันได้ที่1795นะครับผม สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ขอแนะนำเบื้องต้นเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ